เด้อพี่น้องวิธีขึ้นแหสวรรค์เด้อ เอาเดี๋ยวเพียงเอาบ่
เอาแล้วตะอ้วน ไม่มาไงมัน
ไม่ได้กลับมา ไม่ได้กลับ ปาดที่
เพียงเอาบ่
ยอมสูงแล้วครับ
แค่นั้นก็ดึงได้แล้ว
ทำไมมัน ดูดูวงมันแคบ น้ำน้อยเนาะ ขึ้นทางไหนทางไหนปลายมัน
นี่ขึ้นนี่ไปเลยไล่ไล่หลังไปเลย
จับได้
นี่มันแน่นเปล่าเนี่ย แน่น
มาไทยใกล้ๆเด้ อีกเที่ยวแหครับเที่ยวแห
ปั๊บ
เสียบพี่ที่ละ
เชือกก่อน
โอ้โห
เชือกก่อน
ปั๊บ
เออ
แล้วก็ขัดเอาปลายขัด
ที่บ่
เออนั่นละ
โอเค เฮ้ยมันอยู่ดึงรู้
เอามึงว่าที่หยับไหมว่าแม่นเต๋
ฮะ อันนี้ไหม
เวลานั้นทำอะไรไหมเออ
เนาะ
อืม
ถูกต้องเนาะ
เออ
ดึง
เห็นไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เสียบให้มันเห็นได้ไหมล่ะมาก็เลย
เด้อพี่น้องเด้อ ปั๊บ ปึ๊บแล้วพี่น้องเด้อ
เออ
แล้วก็ขัด
แม่งบักเงาเครียดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปรับมันเอา แล้วเพียงเหลือ
เอาออกมาเส้นหนึ่งแล้วบิด
เอาเส้นทางกูเนี่ยออก
เอาไม้เข้าไปข้างในก็ได้แล้วบิดปุ๊บเลย
จับเออนั่นละเออ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ อันแหละพี่น้องเด้อ
เออ
บินยาวไว้ยาวพี่จะไว้บิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขยับเอา
อืม
นั่น
นั่นนั่น
โอ้มาแล้ว
นั่นแหละป๊าบเข้าให้
ปั๊บเลยพี่น้องเด้อ
เออ
ผมก็มือไม้ก่อนละ
งัดปั๊บมาเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไล่ไหมเอา
เออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ครับ
ปั๊บพี่น้องเด้อ
เออ
นี่พี่น้องเนี่ยสวรรค์นะ
ผมแล้วครับผมแล้วคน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  สองลัก
เนี่ยพี่น้องเนี่ย
อืม
เสียบโอ้ รุดพี่น้องเลย
อืม
ปึ๊บนี่นะพี่น้องเด้อ
ก่อนเสียบเชือกก่อน
เออ
<laughs> มึงนี่ก็จักอีหยังเนี่ยนะ
เออ โทษโทษโทษลืมลืม
เออ
ปั๊บเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
อืม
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 ปึ๊บตรงนี้
ขัดปั๊บ
ปั๊บนี่นะพี่น้องเด้อลูดไว้ ไกลนี่ครับดึงก็ลงง่ายๆนะ เนี่ยพี่น้องแค่นี้พอแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
นั่น เนี่ย
ใช่ละเนี่ยปอด
สูงแล้ว ลูดลงมา
เน่น
โอ้ยเนี่ยนะ
อืม
โอ้เนี่ยโทษเลยนะ
น้ำแห้งครับน้ำแห้ง <laughs> เสือกอยู่สูง
น้ำแห้งขยับไหม
ดูวิธีการเสียบครับ ทำเชือกให้เป็นห่วงแค่นั้นแหละครับผม
ปั๊บนี่พี่น้องเอ้ยปึ๊บวันนี้
สอดปั๊บช้าช้าช้าเออ
เสียบปั๊บ
อืม
นี่พี่น้อง หลุดลงมานี่ คัดจะติดแล้วครับ
ปั๊บ
เนี่ย หลุดมาไว้ใกล้ๆอืมมิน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 
มิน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 อืม อืม
เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยนะ
อืม ขึ้นแล้วก็สิ กลมสวยแบบนี้แหละครับผม โอ้โอ้โอ้
เนี่ยพี่น้องรับสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
สุดท้ายสุดท้ายนี่แหละเอาจะจะพี่น้องปั๊บนี่เด้อ
อืม
แล้วก็ปั๊บมาตัวนี้ เนี่ย
อืมอืม
เนี่ยพี่น้องว่าไว้วินวินน่ะ
อืม
อ่า นี่แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่เหลือหลายแล้วแก
เอาก็เป็นหยังมันกองมานี่ละ
วางเลย
อืม อ่ะเขินดีแล้วตัวหัน นี่ครับ
นี่พี่น้อง
ลักษณะนะครับขึ้นแล้ว เดี๋ยวเอากิ่งไม้มาปักครับ
พี่น้องเอ้ย
อ่าทำการปักกิ่งไม้แล้วครับ มันยังก็ได้ครับแต่ว่าสแกม ใบบ่ร่วง
โอ้เดี๋ยวตีนเหียจะลอยแล้วเลยเนาะ
เออ เลื่อนเข้ามาหน่อย
เออ <laughs> น้ำไหลยิงน้ำไหล
ต้องปักนึ่งเอาแค่
อืม
อืม ปักนึ่งเอาดีกว่าปักน้ำนะ
ปักได้ก็ได้เพราะว่าเขาบ่ได้เวียง ลักษณะการปักให้มัน ข้างในมันโล่งครับ ข้างใน
นี่อ่ะพี่น้องเลย
ตรงกลางให้มันโล่งๆปลา จะได้เข้าไป สะดวกครับ อย่ามันอย่ามันแออัดนะ ปั๊บ บ่มี
ปล่อยเลย
อืม เออ เอาออกไปใกล้ก็ได้ดอกเว้ยตรงใกล้มันเลย แหบอกแง่กิ่งไม่หน่อยๆสำเร็จครับ
นี่ โอ้เดี๋ยวต้องขยับไปด้วยกัน
เดี๋ยวอ้อยข้าวครับผม ขับเปลือกครับ
ดูบ่
อืม นี่ครับ ข้าวเปลือกครับ มีละมีลำก็
เปลือก
ใส่ลำไป จากน้อยครับ
โอ้มัดเนียนใช่เหรอ ร้านข้าวมัดเนียนแล้วพี่น้องมันสิมันมันแกะลีลาเด้อ
นี่มีลำก็ใส่ลำเข้าไปครับผม ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าลำที่เพิ่มความหอมจากน้อยปลาที่มาเร็วนะ
เนี่ย เขาก็ต้องใส่หลายพี่น้องเลย
อืม
นี่พอแค่นี้เนาะ พอแล้ว เนี่ย ถุงหนึ่งใส่ได้สามสี่รอบพี่น้องเลย
ถุงจักโลล่ะถุงห้าโล
อืม อืม
อืม
เนี่ยผสมไข่เข้ากันแบบนี้พี่น้องเลย นะ หน่อยวะเฮ้ยมาหน่อยเนาะ
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ
มา อ้อยอ้อยครับอ้อยอ้อย
อ้อยพี่น้องอ้อยมานะ ปั๊บ
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โยนเข้าไปเลยครับ
เอากระจายไว้พี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยแค่นี้แหละ
ลักนี่ขึ้นอยู่กับแหด้วยครับผมแหน้อยก็ ห้าหกลักพอครับ แหใหญ่ก็ เอาเอาหลักเยอะเวลาปักก็ไล่ไล่ไล่ให้มันค่อยขยับเอาครับให้มัน
เวลาพี่น้องเอ้ย
กลมพอดี อืม ประมาณสองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงเจอกันพี่น้อง
อืม
โอเคครับผม
นี่ครับ ลักษณะนี้แหละครับผมเดี๋ยวมารอรุ่นกันนะครับผม โอเคครับ เอาครับ ในเวลาแล้วครับสองชั่วโมงครับผม มากระตุกแหกันครับผม ตุกแหสวรรค์ อืมอืม นี่มาแล้วคนกระตุกอ่ะ นี่ครับผม ดูครับ เอออีกอีกเออ เออ อีกอีกเออเออ เอา แห่ใหญ่แห่ใหญ่ต้องสองจังหวะ โอ้ย
โน่นโน่นครับเห็นตัวขาวๆแล้วครับคุณน่ะมีอยู่มีอยู่มีอยู่ ต้องพอได้อยู่ละแม่ครับผม พุ่นพุ่นอีกตัวนึงครับผมพุ่นน่ะ โดดแล้วโดดแล้ว น้ำแห้งแต่ว่าก็ สิพอได้อยู่แล้วครับผม ไปไปไปมุดรอบมึงตีนกัน เพื่อมันค้างมันยัง เดี๋ยวปลาออกหมด อืดอาดยืดยาดไอ้นี่ผ่านนี่ก็เลย เดี๋ยวเขาเลาะตีนมันกันครับผม เพื่อมันค้างมันยัง ปลาจะออกครับ ใจเย็นครับ ผ่านนะ ปวน ป่านนี้ก็ยังสิมุด
หลายวะ
โอ้โหเคพี่น้องเอ้ย
เอ้ยโอเคว่ะโอเค นั่นไง <laughs> ปล่อยไปไปด้วย
โอเคแต่แต่ไม่ไม่
นะ
เค โอ นะ
อืม
ไม่ได้การวะ
นี่มันต้องมีนั่นแหละหลายหลายอยู่
ก็ไร
ตรงนั้นปล่อยเลย ตรงนั้นปล่อยเลยเขาทำตรงนี้
เรื่องนี้
เออ
โอ้ยยังอยู่
ปลามยังไม่ออกน้ำมันน้อย อืมนั่น
เรื่องมันเลย
เออนั่นแหละมิ้วตรงมิ้วอะไร
อืมอืมอืมเฮงได้ก็ได้เหรอแหแหเหลือหลายนะ น้ำน้อยแหเยอะ
กูมีเขาจี
มันไม่มียังไม่
ปากมันแตก
เออ
ไก่มี
โอ้เร็ว
ไปเมืองสิปักยังกว้างแท้ โอ้ย เอาตึกออกได้มันแต่รุ่นเนี่ย ปักปุ่นก็บ่ เงึดไหล เอาเร็วเร็วเร็วลีลาไหล คลิปมันสิยาวคนดูจิเบีย
เอา เอาเอาครับผม
เฮ้ยหินมันทับแผลอยู่นะ
มันมันครับ
โอ้บ่เลี้ยงหรอกเบิ่งในเผามันบ่มีเนาะ
ก็ มันก็ได้อยู่นะมันเห็นตัวมันอยู่นะ นั่นน่ะ
เข้าไปได้ไง
เดี๋ยวรอบหกโมงอีกรอบอีก
มันกิ่งลงตอนมันย่างออกเป็นดิ ตอนมันเตะเขาตอนมันจะลงไป น้ำมันน้อยอย่างนี้แหละ
เอามิว
เราต้องเอาเช้ามืด อืม งานโดดแล้วครับโดดแล้ว
ว่าเดี๋ยวตีนลอย
อืม
แบบนี้ต้องเอาซุ่มใหญ่ๆเลยแหใหญ่ปะนี่น่ะ
<coughs> ก็มันตัดไม้มาแค่นี้
เย็น
ทอดทอดเอาซุ่มน้อยๆแค่นี้
หกโมงทุ่มหนึ่งแล้วมิวเอ้ยอีกรอบหนึ่ง
อืม
มันไม่คุ้มค่าขึ้นแห
น้ำแห้งครับน้ำแห้ง ปลาอาจจะบ่หลายครับ
น้ำมันแห้งลงหลายคน โอ้ยน้ำลงเป็นเมตร
น้ำลงเยอะครับผม ดูแหอีกอีกฝั่ง ไม่ถึงน้ำ
โอ
เอา
้
อันนี้เอาเอาเอาแค่ได้รับนะ
เออขอหลับโอเคแล้ว
ลาบมันได้อยู่แล้วไงมึงไม่ได้
ไอ
คอยรุ่นคอยชมไปนำกันครับผม ต้องได้อยู่แล้วครับผม แต่อาจจะบ่เยอะครับน้ำลงคักครับผม แค่ ลาบแค่อะไรนี่มันต้องได้อยู่แล้วครับผม มันไม่เคยพลาดนะครับผมแต่มันโดดอยู่ครับผม
ผ่านรถมา
ปึ๊บ
นั่น
โอ้ต่ำขาวนะ
กิ่ง กิ่งสุดท้าย กระโดดเปล่า
ทำพาเขาอยู่
อืม โอ้ไปแล้ว
โอ้หมิวสิบห้าแล้ว
อืม น้ำแห้งครับน้ำแห้งปลาอาจจะบ่เยอะครับผม น้ำน้อย
แอบ โอ้ยโอเคหมิวนะ
ตัวน้อยครับ
<laughs> น้ำแห้งเยอะครับผม ปกตินู่นจะถึงตลิ่ง
ดึงแห่ไปว่าคนมันนะ
นายพรานก็ตัวบอกไง
เร็วพี่น้องเอ้ย
อ่า
ฮะ
ชนไหม
โอ้ยบันเบะ
บานแต่
ตัดไม้มาเสริมอีกเข้ากันเพื่อไม้น่ะ
<laughs> โอ้พูดนะ
พูดล่ะพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ
โอ้ยขึ้นมาแล้วครับผม <laughs> ติดมาจอมแล้วพูดนะว่า
จนล้นวะจนล้นจอม จนล้นเผา
สลัดให้มันลงไว้ก่อนปลา
เอาหมิว
เออพูดนะต้องสองคนเนี่ยหนัก ปลาไหลครับอืม
เออ เอาดึงหมิว
เออ
ไป
เออ มึงมาลงไปข้างล่างแล้วเด็กมาดึงเลยเนี่ยเออ มีป่ะ
ปาดโพหมิวบอกเออไม่ธรรมดา
<laughs>
โอ้โห
ไอ้นี่ เวอร์
สลัดไปสินี่
เฮ้ยมีมีมีเฮ้ยหลายอยู่นะ ล้างดิที่คนบานไอ้ปนิน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเออ เออ
บ้านแม่พี่น้องเลย
ไปครับผม ไปเบิ่งใกล้ๆครับผม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ โอ้หลายเยอะเฮ้ยเฮ้ยได้ปลานิลหลายตัวเฮ้ยสองตัวนั่นคุบคุบคุบรถ รถพาล่วง โอ้มีปลาดูดด้วยป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่างไปล่างกันครับผม
อืมพัดสามปี
นี่ครับผมผลงาน
อ่า
น้ำแห้งน้ำน้อยครับ
อ่า
พอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวไว้น้ำเยอะๆให้
เพราะว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย
อืมอืม เดี๋ยวแกะกันครับอืม นี่ครับ
โอ้ โอ้ บัวไทยอันนี้นี่เบื้องนั่นน่ะ
<laughs> กระเต็งปูน กระเต็งปูนเกือบเต็มอยู่ว่าก็เลย
เนาะ ไอ้ปลาอย่างพี่น้องเนี่ย
หมันอยู่เลยครับผม
เฮ้
อืม
ปลาแค่หรือปลาอีแค่พออยู่ไทยรูปหน้าผมก็
อืม เอา เอาลาด้วยลาด้วย นี่ครับผม
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำเลยด้วยครับผม สวัสดีครับ